สวัสดีค่ะ แบมจากเพจสอนชงกาแฟสร้างรายได้บายชนทิชานะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนสูตรชงเมนูอิตาเลียนโซดาขนาดแก้ว ยี่สิบสอง oz ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ หนึ่ง น้ำโซดาค่ะ สอง น้ำบลูฮาวายค่ะ สาม น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ แบมใช้เป็นของติ่งฟงสูตรสองนะคะ รสชาตินะคะ เราสามารถเลือกได้ตามใจเราเลยนะคะ ว่าจะเอารสไหนนะคะ วิธีการทำนะคะ แบมจะใส่น้ำสตรอเบอรี่ไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นตามด้วยโซดา ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นแบมจะชงด้านล่างให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อด้านล่างละลายดีแล้วนะคะ แบมจะมาทำด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะ แบมจะใส่น้ำบลูฮาวายไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ และตามด้วยน้ำโซดาอีก ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็จะชงทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แบมจะตักน้ำแข็งใส่แก้วให้เต็มเลยนะคะ เมื่อตักน้ำแข็งใส่เต็มแก้วแล้วนะคะ เทน้ำบลูฮาวายของเราลงไปได้เลยค่ะ วิธีการเทนะคะ ให้เทใส่หลังช้อนชงนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้ำด้านบนของเราเทลงไปนะคะ มันจะได้ไม่ไปกระแทกของน้ำด้านล่างนะคะ เพราะว่าถ้ามันกระแทกแล้วน้ำมันจะรวมตัวกันนะคะ ค่อยๆเทแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาเป็นอันใช้ได้ค่ะ หรือนะคะ ถ้าใครอยากให้สวยงามนะคะ เราสามารถเพิ่มน้ำโซดาลงไปด้านบนได้เลยนะคะ ให้เขาเต็มฝาแก้วแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้เต็มฝาแก้วแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปิดร้านกาแฟโบราณนะคะ แต่ยังไม่มีสูตรนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีนะคะ วันนี้นะคะแบมมีหนังสือรวมสูตรนะคะ ร้อนเย็นปั่นและขวดนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เมนูค่ะ ในหนังสือจะแถมสูตรโกโก้เหนียวและนมหมีปั่นให้ด้วยนะคะและแบมจะมีกลุ่มสอนชงให้เข้าฟรีนะคะ ในกลุ่มสามารถอยู่ได้ตลอดชีพและมีสูตรใหม่อัปเดตให้ตลอดนะคะ วันนี้นะคะปกติราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้แบมจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียงเล่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจสามารถทักเพจสั่งได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ